ครัวคุณต๋อยยกทัพ ชวนช็อปของอร่อยสุดฟิน กินสุดมัน ในวันนี้ที่นนทบุรี ศูนย์การค้าเซ็นทรัล เวสเกต ร่วมกับรายการครัวคุณต๋อย ชวนทุกท่านอิ่มฟินชิมช็อป กับของอร่อยจากทั่วประเทศ ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพ ระหว่างวันที่ สิบ จนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ บริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง พบมหกรรมความอร่อย รวมเมนูเด็ดจากร้านอาหารชื่อดัง สุดละลานตานับ แปดสิบ ร้านทั่วประเทศ การันตีความอร่อยทุกร้านจากรายการครัวคุณต๋อย ทั้งเมนูคาวหวานและของว่าง ให้คุณได้เลือกซื้อกันอย่างจุใจ อาทิ ขาหมูกรอบบายเซฟเดย์ เจ๊แมวหมูย่างแดงกรอบ สูตรเมืองตรัง ไก่ย่างจีรพันธ์ ขนมครกเศรษฐีก้าวหน้า แตงไทยน้ำผึ้งป่า หมูโชกุน ปั้นขลิบ จิวแอนเจน จินดาไตปลาคั่วกลิ้ง ซังเสรีทอง ลูกชิ้นกุ้ง นำทัพโดย สาม พิธีกรชื่อดัง คุณต๋อย ไตรภพ ริมประพันธ์ คุณกีรติ เทพธัญญะ และโกติอารามบอย ที่จะมาสร้างสีสัน และความสนุกคึกคักตลอดงานค่ะ พร้อมโปรโมชั่นจัดเต็มจากร้านอาหารภายในงาน และเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานได้ซื้อสินค้าคุณภาพกับแนวคิดอยู่ดีกินดี ด้วยการคัดสรรของดี การันตีคุณภาพภายใต้เครื่องหมายครัวคุณต๋อยซีเล็ค อาทิ หมูปิ้งฮ่องเต้ เจ๊อ้อย บาเบบายหลิง ขนมทองเอกโมเดิร์น บ้านวัชราชัย ขนมจีนน้ำพริก ขนมทองพลับ เนื้อโคขุนย่างทอด เค้กลุมพลี หลากหลายเมนูเค้กแสนอร่อยที่สวย หวาน ไม่ควรพลาด โดยเน้นย้ำคุมเข้มมาตรการป้องกันขึ้นสูงสุดเซ็นทรัลสะอาดมั่นใจ เซฟพลัส เพื่อความมั่นใจและปลอดภัยของทุกคนตลอดงานค่ะ สำหรับพิธีเปิดได้รับเกียรติจากดอกเตอร์ณัฐกิจ ตั้งภูลสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานการตลาด บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน คุณเกษรินมณีรัตน์ ผู้จัดการทั่วไป ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต คุณก่อเกียรติ ลิมประพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท บอนโปรเจกต์จำกัด และบริษัทบอนแอนด์เอสโซซิเอตจำกัด คุณพัทยศ ลิมประพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท บอนโปรเจกต์จำกัด และบริษัทบอนแอนด์เอสโซซิเอตจำกัด คุณกิรติ เทพธัญญะ และโกติอารามบอย ร่วมงาน บริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต โดยงานครัวคุณต๋อยยกทัพ จะเริ่มวันแรกคือวันที่ สิบ พฤษภาคม และจะดำเนินความอร่อยไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน